อ่าเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร อ่าในเฟซบ้านภูตะวันไม้ดอกนะจ๊ะ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตน้องๆให้ดูนะจ๊ะว่า เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะกำลัง อ่ากำลังน่ารักน่าปลูกเลย นี่นะจ๊ะป้าย ป้ายทุกต้นนะจ๊ะ อ่ะคุณชายชนนะจ๊ะตัวนี้ป้ายฮาร์ฟนะจ๊ะ คุณชายชน กำลังน่ารักทุกต้นเลย ป้ายทุกต้นเลยนะมีตั้งแต่ สามพัน นะจ๊ะ อ่ะมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง สตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ บางต้นป้ายฮาร์ฟนะจ๊ะ บางต้นป้ายฮาร์ฟ สวยงาม น้องโตเร็วมากอันนี้เอามาเลี้ยงประมาณสองอาทิตย์นะจ๊ะ เอามาเลี้ยงประมาณสองอาทิตย์โตเร็วมาก สองอาทิตย์โตเร็วมากนะจ๊ะ นี่ต้นแม่นะจ๊ะ ต้นแม่ก็ ปลายทุกใบเลยนะจ๊ะ ต้นนี้มีหัวแล้วนะจ๊ะต้นนี้มีหัวแล้ว ใครสนใจนะจ๊ะใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามราคากันได้นะจ๊ะ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะจ๊ะ เหมาะ กับสภาพอากาศบ้านเราแล้วก็ หน้าหนาวเขาไม่ยุบนะจ๊ะชายชนเขาไม่ยุบตัวนะจ๊ะหน้าหนาว เขาจะออกตลอด นี่จ้ะ มีหลอดให้ลุ้นในแต่ละวันลุ้นสีสนุก สนุกมากนะจ๊ะเลี้ยงชายชน แล้วกันน้องเขาก็โตเร็วป้ายสวย ป้ายแต่ละใบขึ้นมาก็ไม่เหมือนกันสักใบนะจ๊ะ คอยลุ้นสนุก ลุ้นป้ายสนุกจะตายนะจ๊ะชายชน ใบหนึ่งก็จะมีทั้ง อ่า ทั้งแดงทั้งเขียวทั้งขาวนะจ๊ะในใบเดียวกันนะจ๊ะ น้องจะโตเร็วมากนะจ๊ะ ต้นนี้สามพันนะจ๊ะต้นนี้สามพัน ต้นนี้สามพันห้า ต้นนี้สามพันห้าต้นนี้สามพันห้า สามพันห้า ต้นนี้ห้าพันห้านะจ๊ะไปฮาร์ป ต้นนี้สี่พันห้านะจ๊ะ ต้นนี้ห้าพันนะจ๊ะ โอเคจะมาอัปเดตน้องๆให้ดูนะจ๊ะ แต่ละต้น สวยมาก ป้ายเขาจะมีเสน่ห์นะจ๊ะ ป้ายจะมีเสน่ห์แต่ละวัน ลุ้นสีให้สนุกกันไปเลยนะจ๊ะ กำลังน่ารักกำลังน่าเลี้ยงเลยนะจ๊ะใครที่ยังไม่มีก็ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องราคากันได้แล้วก็ ใครที่สนใจวิธีการเลี้ยงนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้เป็นดินใบ ใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขามนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะจ๊ะ แล้วก็ลดด้วยน้ำ จุลินทรีย์ที่เรา น้ำหมักปลาน้ำฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เราทำขึ้นเองนะจ๊ะ ใครสนใจน้ำหมักก็มีขายนะจ๊ะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ น้ำหมักปลาก็ขวดละร้อย ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดละห้าสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็มี สารน้ำหมัก น้ำส้มควันไม้นะจ๊ะที่ใช้กำจัดแมลงศัตรู พืชพวกเชื้อราพวกแมลงนะจ๊ะ ที่จะมาคอยรบกวน คุณชายของเรานะจ๊ะ น้ำส้มควันไม้เราก็ขายอยู่ที่ขวดละ ขวดละหกสิบบาทนะจ๊ะน้ำส้มควันไม้นะจ๊ะ โอเคจ้ะ ก็นำลูกๆมาอวดนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำคุณชายทั้งหลายก่อนนะจ๊ะ รดน้ำวันละครั้งแล้วก็ควรจะมีจานรองให้น้องๆด้วยนะจ๊ะ โอเคจะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะกำลังน่ารักน่าปลูกเลยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย